สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ <coughs> เข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ ยิงไทยในสวีเดน มาแล้วมาแล้วค่ะ ขึ้นรถชมวิวเมือง Luleå สวีเดนนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล everybody Luleå สวีเดน ขึ้นรถชมเมืองชมเมือง อ่า แก้ตัวอีกรอบนะคะ ไลฟ์อีกรอบหนึ่งเนาะ Very nice day today โอ้ ก็สิบห้าองศาเองนะคะวันนี้ อืม อืม อันนี้ก็ร้านหนังสือนะคะ ชมเมืองชมเมือง เก็บลมชมเมือง เก็บชม เก็บชม มาแล้วมาแล้วค่ะ <laughs> ขึ้นรถ เก็บชม ขึ้นรถชมเมือง โอ้ อืม อันนี้ก็จะเป็นถนน เอ่อ Stationsgatan แล้ว den här Kungsgatan eller Smedjegatan <laughs> Ja Smedjegatan นะคะ
Smedjegatan.
<laughs> มาแล้วค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ ที่นี่ Luleå สวีเดน อากาศ โอ้ย สิบสี่องศานะคะ ขณะนี้เนาะ <coughs> ลมแรงนะคะ ทางนี้ก็จะเสียงแหบๆไปบ้างแล้วค่ะ อันนี้ก็ <coughs> Stationsgatan นะคะ ถนน เอ้ย ตอกซอยเนาะ สวัสดีค่ะ หนึ่งท่านนะคะ โอ้ดูตึกรามบ้านช่องนะคะ เขาก็
Oj, vilken bil.
ทำด้วย เออ รถ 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 ช่วงนี้รถเก่า รถหน้าร้อนเยอะนะคะ มาแล้วค่ะ
Hoppsan, skjutsa så gott.
Och vilken hund, så hade Roger två stycken.
Ja, just det.
Nancy och Tofsen, herregud vad fina hundar.
โหลมแรงมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่า Kungsgatan นะคะ ที่นี่ ถนนกำลังวิ่งอยู่นะ อืมดูลมแรงมากๆเลยนะคะ ถนนนี้เขาก็เพิ่งทำใหม่นะคะ ถนน สายนี้นะ นี่เขาปลูกต้นไม้นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้านรถนอนนะคะ <coughs> อันนี้เขาก็เรียกเซิร์ดระฮัมนะคะ อืม ว้าว เดี๋ยวเราจะมาทางสถานี เอ่ย ทางรถไฟนะคะ ตรงนี้ ทำขนส่ง โอ้ว้าว สถานีที่รถร่วมนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ว้าว ที่นี่นะคะ ก็ทางรถไฟขึ้นเหนือล่องใต้ก็ต้องผ่านที่นี่นะคะ โอ้ว้าว โอ้ <chuckles> อืมอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ โอ้โห นี่ หลายท่านก็รู้นะคะว่าคืออะไรนะ จุดขนส่งนะคะ ตรงนี้นะ ประมาณนั้นนะคะ โอ้โหตะวันพระอาทิตย์สวยงาม อาว้าวเบ้อเร่อเลยค่ะอู้เสียดายนะคะ ไม่ได้ทำคลิปสั้นเนาะโอ้ยสูงใหญ่มากอู้ hur hur mycket mycket berg den här på en sån.
Va?
Ja.
Va?
Den här burk. Hur stor?
Ja, hör du.
<laughs> อันนี้ว้าวเรือนะคะ เรือเรือ Är den här vad heter det เรือ อันนี้คือเรือนะคะ เรือเอ่อเขาเรียกอะไร เรือตีน้ำแข็งนะคะโอ้อืมอืมเวลาแม่น้ำเป็นน้ำแข็งนะคะ เรืออันนี้แหละเขาจะตีน้ำแข็งนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <chuckles> อืมมีผู้รู้พามาชมนะคะว้ายมาแล้วค่ะ สรัญญาไม่รู้อะไรหรอกนะคะ โชเฟอร์พามานะ
Ja, det är svenskar och så.
โอ้ยดูสิคะ ดูสิคะ เรือ เรือนะคะเนี่ย เรือ เรือที่เขาตีน้ำแข็งและแม่น้ำจะได้ละลายเร็วๆนะคะ ที่นี่ Luleå สวีเดนนะคะอืมสวยงามนะคะ
Och gubben växlar ner, han kör om kärringen här i uppförsbacken.
โอ้โฮ
Och han bara gasar på.
อาโอ๊ยๆๆอาคนเขาก็มีความสุขกันนะคะช่วงนี้ อากาศดีมากๆ ที่นี่เขาก็จะเรียก เอ่อ Svarta stan นะคะ ก็จะใกล้ๆกับ เอ่อ ใกล้ๆกับโรงงานทำหลอมเหล็กนะคะ โรงงานหลอมเหล็ก โรงงานหลอมเหล็ก เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ Höger vänster höger vänster อ่า สรุป ตรงนะคะ ตรงนี้ก็เคยพามาบ่อยๆนะคะ แต่ว่า แต่วันนี้ก็มาเส้นนี้อีกเหมือนเช่นเคย Svarta stan Luleå สวีเดน ใกล้ๆกับโรงงานหลอมเหล็กนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยว แล้วแต่โชเฟอร์นะคะ ทุกท่านค่ะ ทุกท่านทุกกำลังใจ ฝากกดแชร์ กด love กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย นั่นก็เป็นแม่น้ำนะคะ ผ่านมาแล้วนะ
Och ekorre jagar katt, såg du? Han missade den.
อ๋อ นะ
Katten. Han sprang upp i trädet, ekorren.
เออ
Se vars katten är nu. Han står och tittar på honom.
อืม เออ โอ้ ได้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  <chuckles> เอ็กโคเล่มานี่ก็ยังเห็นเอ็กโคเล่อีกนะคะ โอ้ย Det var lite annorlunda ekorre. อืม อุ้ย katt <chuckles> เออ Du menar så katt jagar efter ekorre. Otroligt. อ่ะ <chuckles> เอ็กโคเล่นั่งอยู่นี่นะคะ โอ้ แมวเขาเก่งนะคะ แมวคุณลุงอ่ะ แมวคุณลุงก็จับเอ็กโคเล่ได้นะคะ บอกว่าแมวแก่ ฉันไม่รู้จะทำยังไงกับเขาประมาณนั้นนะ เขาแก่แล้วแต่เขายังจับเอ็กโคเล่ได้ เขาบอกว่าเขาก็สงสารเอ็กโคเล่ เพราะว่าเขารักเอ็กโคเล่ไง แต่แมวก็แก่แล้ว เขาเก่งขนาดนั้น ฉันก็ปล่อยเขาแหละ เขาว่าอย่างนี้นะคะ <chuckles> Otroligt ค่ะ เออค่ะ อืม ว้าว Den här nybygg nybyggนะ Det är inga färdigt än kanske. Naturnära ว้าว นี่นะคะ มาถึงแม่น้ำแล้ว อุ้ย อันนี้นะคะ ที่เขากำลังจะสร้างนะคะ แต่ว่า ท่าเรือนะคะ นี่คือท่าเรือ ว้าว Kan man köra in också? Oh my god. ว้าว ท่าเรือ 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 วันนี้เปิดโชคดีนะคะ วันนี้เขาเปิดท่าเรือด้วย เปิดท่าเรือด้วย นี่นะคะ นี่ เดี๋ยว
Han råkar med isen, han ska ner båten till allt pris.
เดี๋ยว เดี๋ยวเขา อืม
Gubben står och hackar.
อืม อ่า Ja, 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 just det. <laughs> ท่าเรือ ท่าเรือ <chuckles> น้ำ หิม หิมะยังไม่ละลายดีเลยนะคะ ตรงนี้สังเกตเห็น ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ น่า สงสารเนาะ
Han ska i båten först av alla.
<laughs> คนยังกระแทกกระแทกกระแทกนะคะ น้ำแข็งยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ท่าเรือ ท่าเรือ Vad heter den då? Svarta stan, hamnen.
Ja.
อืม อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณชวนพิส คุณชวนพิสประพันธ์ อ๋อ สวีเดนค่ะ สวีเดนนะคะ ที่นี่ Luleå สวีเดน อ่า ยินดีต้อนรับนะคะ อ๋อ เดี๋ยวนะ
Sitter de och äter.
Ja, ja, ja. <laughs> Vi är så hungriga. Ah, ah. Det var häftigt och roligt med och belåte sitta sola. ที่นี่ Luleå สวีเดนนะคะ ฝากกด love กดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ ที่นี่ก็จะเป็นโรงงานหลอมเหล็กแล้วนะคะเนี่ย เป็นหมู่บ้านใกล้ๆนี่เอง โรงงานเขาก็จะรื้อทำใหม่แล้วนะคะ ว้าว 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 Akta dig akta dig akta dig นี่นะคะ ตรงนี้เขา ตรงนี้เขาจะรื้อทำใหม่หมดเลยนะคะ ว้าว ไม่ ไม่ใช่ตึกนี้นะคะ หมายถึง เอ่อ โรงงานเนี่ยค่ะ โรงงานนี้นะคะ โรงงานนี้เขาจะรื้อทำใหม่หมดเลยนะคะ อันเนี้ยค่ะ อัน นี้เออ
Vad är det för jävla idioter?
อันนี้นะคะ เขาจะทำใหม่ เขาจะรื้อทำใหม่หมดเลย มันหลายปีแล้ว เพื่อความปลอดภัยนะคะ สวีเดนก็จะเป็นเมืองที่แบบ มลพิษนะคะ ที่น้อยที่สุดในแถบยุโรปนะ
Oj.
ภาวะมลพิษนะคะ อันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ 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 อืม โอ้ ว้าว เนี่ยไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ โอ้ เอ้า <laughs> โอ้ โอ้ vad svårt att se. Jag trycker på fel. วิวสวยจังเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ช่วงบางช่วงก็ ถ้าได้ลงเดินก็จะสวยกว่านี้นะคะ เพราะว่าขึ้นรถแล้ว มันเร็วเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นจุดเท่าไหร่นะคะ อากาศดีแล้วนะคะ ช่วงนี้ ตรงนี้เขาก็จะก่อสร้างนั่นแหละนะคะ ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่ากีดขวางนิดหนึ่งเนาะ เขาก็จะทำอันนี้ใหม่นั่นแหละนะคะ โรงงานนั่นแหละ โรงงานล้อมเหล็กประมาณนี้นะคะ อ่า ที่นี่หมู่บ้านที่เห็นนี้ก็จะชื่อเออแนเซตนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ฝากกดเลิฟกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ Tack så mycket alla. Nu ska vi dra hemåt. Vi ses nästa gång. Hej då. Hej då, bye bye. See you everybody next time. Wow, wow. <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณชวนพิศประพันธ์